สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่อง ป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็
ก็
ป้าคำใสก็จะมาขอพรให้แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ วันนี้เพราะว่ามีประชุมก็เลย เงียบไปหน่อยเนาะ ก็
ท่ารำทุกอย่างนะไปหมดนะครับไปหมด ระวัง
นี่ค่ะ มีพวงมาลัยแล้วก็ เทียน9เล่มนะคะ ก็ป้าคำใสก็จะมาขอพรให้ แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ
จะเกิดอะไรขึ้นยังวาง
ก็มีธูป ยังไม่เอามานะคะธูปเทียนด้วยนะคะ ก็
ส่วนเป็นการ รำโชว์ต่างๆลุงคิดว่าลุงจะต้อง ท่าน
นี่ค่ะ จะมาขอพรให้แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ
ไม่รู้ลุงที่ฉลาดเรารู้นะว่า อย่างนางรำเนี่ย นางรำที่ฉลาด ตั้งใจ นะอยากให้มีนางรำ999ท่าน999คน ลุงคิดว่า มันจะเยอะไปไหมเพราะว่าพื้นที่เรามันไม่ได้มาก นะอย่างวันนี้ก็เห็นแล้วนะที่งานเมื่อคืนนี้ก็เห็นแล้ว นะเหยียบเต็มสนามหญ้าเลย สนามสวนหย่อมที่มีดอกไม้สวยๆนะหญ้าที่เรา ฟูมฟักมาตลอดทั้งปีเพื่อมาเหยียบย่ำบางทีลุงรู้สึกอู้ตายแล้วหญ้าจะตายไหมเนาะ นะ เพราะว่าถ้าเราเหยียบย่ำอยู่กับที่ กว่าจะทำให้ได้ทั้งตัวนะใช้เวลา ต้องรดน้ำ แต่พวกตรงนั้นน่ะนะ ลานเนี่ยลานที่อยู่ด้านหน้าของพ่อปู่กับลานข้างบนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจัดนางรำได้สัก500ท่าน500คน ท่านจะสวยงาม เอานางรำที่ อาจจะ รำมาเป็นรำ แล้วรำ สวยงาม วันนี้ นางเยอะ ลุงคิดว่า นางรำสถานนาคราชนครพนม ที่รำถวายองค์พ่อเนี่ย นางรำเนี่ยเป็นนางรำมืออาชีพ นางรำเนี่ยเป็น จังหวัดประจำ นั่นคือ สิ่ง ไม่มีนะครับ งานนี้
<coughs>
ไม่ได้เงินจะไปช่วย
ก็
อย่างชาวบ้านก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ร่วมกัน สร้าง รำ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่า ต้น สร้างที่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
รำ ตั้งใจก็
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
ให้ รำ
มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
จะ ช่วยกัน ก็ พี่ยาย่า
อิมินา สักกาเรนะ
พี่ยาย่าลอนดอนนะยาย่า
ชัยยะชัยยะ
ยาย่านะครับ
นะคะ
FC นะครับผู้ใหญ่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ท่านก็
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขออนุญาตให้มาตั้ง ยาย่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทำ ยาย่า ใจดีมากนะครับ
อิมินา
มาก
สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช
ก็ต้อง ยาก เหมือนคน
มหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ไหว้ ก็ ท่านยาย่าก็ ส่งภาพ
อิมินา สักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภัง
ไม่ใช่ ค่าแรง ค่าแรงไม่หักค่าใช้จ่าย
ปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
กับที่เราช่วยกันทำนะ ค่าเค้ก
อิมินาสักกาเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภัง
ไอ้ ยู นะ ไทยบ้านนอก
ปสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
ฝารองพื้น ก็ ไม่ ก็ ด้วย นะสาม
สาธุสาธุข้าพเจ้าช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตมาขอพรให้
คนละไม้คนละมือ ลำพังคนจะปัดเดียวไม่เสร็จหรอก
แม่น้อยนิวยอร์กนะคะ
มันน่าจะมีว่าบางทีก็แตก
ก็
มีห้อยมีนะถ้ามี ทุกคนมาช่วยกัน
สาธุสาธุนะคะแม่น้อยนิวยอร์กหรือ
ครับเจอกันครับ
ศาสตราจารย์
ครับพี่ สวัสดีครับ
ด็อกเตอร์กน
เจอกันพรุ่งนี้นะ
กวรรณนะคะ
ครับ นะ ครับรถพัทยาสวัสดีครับขอบคุณครับ
ฤทธิเดช
ด้วยครับ
ข้าพเจ้านางคำใสมาขอพรให้
โกนะครับโรเวีย
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
นะครับ อ่านขออภัยนะลูซี่นะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงประส
โรรอ รอเวรอเวรออะไรรอเว
บ ผลสำเร็จ
รอซี่นะครับ
ในการ
อ่านยากขออภัยนะครับ
ทำงาน
ไม่ขออ่าน
ให้ได้
ความ ไม่ต้องรำรอบเดียว
รับ
รำทีละ 99
ทุน มาทำ
5รอบก็พอ
วิจัยต่อไป
นะครับ
แล้วก็สาธุสาธุนะคะของแม่น้อยนี้ขอ
รำ 99 รอบ รำ รอบ
แม่น้อยนิวยอร์กหรือ
ครับก็ได้
ศาสตราจารย์
ครับ
กนกวรรณนะคะ
นางรำเสร็จนะ
ฤทธิเดชขอให้
ข่าวว่า
สุขภาพแข็งแรง
กว่าจะสร้างนางรำได้นะครับท่าน
ประสบ ผลสำเร็จในการ
รำ
ทำงาน
ตั้งแต่3 ปี
ให้ได้รับทุน
ก็รำ
ทำวิจัยนะคะมา
ไป
ได้รับทุนมาทำวิจัย
งานปีนี้นะครับงาน ผมคิดว่ามันน่าจะดีกว่า
วิจัยต่อไป
เรา
นะคะ แล้วก็ขอให้ครอบครัวญาติของแม่น้อยนิวยอร์ก
เราไม่หวังดีกับเราอยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะ
คุณประคอง
เอาคำพูด
คุณวาสนา
ลุงจะเล่าว่า
คุณเสมอ
จะ
คุณ
มาเอง ผมจะเอาผมมาเทียบ
สุภา
มันตัดมาแค่สั้นๆแล้วเราฟังเราก็รู้สึกว่า
พร
เรานอย
แล้วก็คุณ
เรา น้อยใจนะ
ปิย
งานมาหรืออาชีพ
นันท์ คุณ
บ้านกกอกมาช่วยลุงไม่ได้
กนกวรรณ
นะมาครอบครัวมาช่วย
คุณกนกวรรณคุณกนกวรรณและ
มา
คุณ
ผู้ชาย
พิกุล
คนที่
ขอพรให้
ช่วยกัน
ญา
ค่าตอบแทนทำค่าตอบแทนไม่ได้มีโอกาส
ติ
ป้ามีน้ำใจ
สุขภาพแข็งแรง และ
สินน้ำใจเล็กน้อยที่ลุงป้าให้ได้
ประสบ ผลสำเร็จใน
เงิน จำนวนหนึ่ง
การงาน
นะครับ
ด้วยเถิดที่เอ่ยนามมานี้นะคะ ข้าพเจ้านางคำใสหาดดา มาขอพรจากปู่ปาริจิตนาคราช แล้วก็ปู่ยุทธสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทอง ปู่จำลอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้
รูปแบบโรงทานของลุงครับโรงทานลุง
16ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 เมืองบาดาล
คนก็จะเกรงใจว่า เขาจะรับพื้นที่เราได้ไหมนะเราเตรียม
แล้วก็แผ่นดิน
ประมาณ 10 หลัง
แผ่นน้ำแผ่นฟ้า
แต่ว่าตอนนี้ลุงก็พยายามจัดเตรียม พร้อมที่สุด
แผ่นดิน
แต่ละจุด
แผ่นน้ำ
นะ พอเราฝึกฝนมาทุกคน
แผ่นหญ้า แผ่นฟ้า
วันต่อวันต้องบริหารจัดการ
แล้วก็พระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลกแล้วก็พระจันทร์ด้วยนะคะ
กับทุกคน แต่จริงๆแล้วบอกเจ้าแล้วว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในนาลุงพลนี้
กับโหยิ้มแล้วเนี่ยเหมา
สี่ทิศสามทางด้วยทิศใต้ทิศเหนือ
ค่าใช้จ่ายคุยกันก็เป็นคนนอก
ทิศตะวันตกทิศตะวันออก
ลงมาทุกคน มีหน้าที่ที่ทำกัน
แล้วก็เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าห้วยเจ้าฮู
ชาวบ้านจะน้อย
เจ้าภู เจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ว่าใครจะ ต้องเก่งกว่าใครใครจะต้องทำมากกว่าใครนะครับ
อยู่ในณที่นี้ในแดนสวรรค์นาลุงพลนี้
ทุกคนตั้งใจจริงๆนะทุกคนครับ
จงประทานพรที่ข้าพเจ้าเอ่ยมานี้นะคะ ครอบครัวของแม่น้อยนิวยอร์ก
เจตนานะครับเจตนาที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้เราอยากให้งาน
แล้วก็ ครอบครัวของ แม่น้อยนิวยอร์กนี้ก็ขอให้ที่ข้าพเจ้าเอ่ยมานี้ขอให้มีความสุขความเจริญ
ครับ อยาก ทั่วโลก ครับ
ด้วยสุขภาพก็ขอให้แข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันนะคะ
ไม่แน่นะครับปีหน้าเราอาจจะมีอะไรที่
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงประทานให้เขาด้วย
อลังการกว่านี้ มันต้องมี
ขอให้หันซ้ายก็เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมาหนี้ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน
รูปแบบนะครับ ครับ ตลาดที่ ค่าใช้จ่าย เอาธุรกิจมาแสดง
มือสองข้างครอบครัวนี้หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
มา นะครับ
ปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทอง
ก็
สี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวล
ว่า จาก
ให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป
เรารู้กัน เรา งานในการหา ยกตัวอย่าง สละแล้ว
ครอบครัวของเขาขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรักตลอดปีตลอดไป
ทีนี้ สมมุติว่าปีนั้น ทำใหญ่ ไม่ใหญ่อาจจะใหญ่มาก ว่า
หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหลอย่าได้ขัดได้ข้อง
ต้องนำเสนอครับ อย่างทีมงานนางวางร้ายลุงป๋าช่างแม่ง
คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเขาท
กับ ที่ปรึกษารักษาอย่างนี้
ุกประการด้วยเถิ
สวัสดีครับนางวางร้ายนะครับ
ดนะคะ ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จที่ลูกเอ่ยมานี้
ช่างใหญ่มีนะครับป๋าช่างแม่งที่ปรึกษายังมี
ด้วยนะคะ
ช่างใหญ่มา นะที่ปรึกษาก็ปรึกษาพวกเรา
สาธุ สาธุ
ทีมงานว่า
สาธุ
พวกเรา
คะ
แต่ถ้าทุกค่นคุยก็เห็นไหมครับความสวยงามมันเกิดเพราะทุกคนมีส่วนร่วมทั้งหมด นะ แอดมินบอกอะไร นะถ้าอ่านแล้วหญิงบอกแอดมิน คนพูดเยอะนะครับก็ต้องอ่านหน่อย ดีกว่าปีนี้แน่นอนค่ะลุงต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับ อย่างแอดหญิงนะครับแอดหญิงมาปีนี้ใช่ไหมครับนะเสนอหน้าหน่อยเดียวนะครับมาเสนอหน้าหน่อยเดียวแถวบริเวณโรงทาน เห็นยืนคุยกับใครอาจารย์ธีรพัฒน์หรือเปล่า หรือพี่ธนันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะมีภาพหลุดมาอยู่นะครับ นึกว่าอ้าวมางานแต่ไม่เสนอหน้ามาเอ๊ะมันยังไงนะครับ ก็เลยเห็นแค่เด็กนี้นะแค่เด็กนี้ นะทุกคนไม่อยากมานะ